อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ผ่านยากจริง แรชฟอร์ดเผยชื่อคู่แข่งที่หินที่สุดในพรีเมียร์ลีก มาคัส แรชฟอร์ดออกโรงยกย่องคลายวอลเกอร์ว่าเป็นผู้เล่นที่ดวลด้วยยากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก แรชฟอร์ดลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกไป 239 นัด นับตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับทีมในปี 2016 ดาวเตะวัย 25 ซัดไปแล้ว 123 ประตูให้ปีศาจแดง มากที่สุดเป็นอันดับ 11 ในประวัติศาสตร์สโมสร มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดออกโรงยกย่องคลายวอลเกอร์ฟูลแบ็กของแมนซิตี้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เล่นด้วยยากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ดาวเตะวัย 25 ปีซัดไป 30 ประตูรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำให้ตอนนี้เขายิงให้ปีศาจแดงไปแล้ว 123 ประตู มากที่สุดเป็นอันดับ 11 ในประวัติศาสตร์สโมสร แม้มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็ว แต่แรชฟอร์ดยอมรับว่าเขาถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกัน เมื่อต้องดวลกับวอลเกอร์ ผมอาจจะพูดได้ว่าเป็นคลายวอลเกอร์ ความสามารถทางร่างกายของเขามันน่าทึ่งมากๆ เพราะงั้นมันจะเป็นวันที่ยากเสมอในการดวลกับเขา คุณต้องพยายามเล่นงานเขาโดยไม่ทันตั้งตัว หรืออยู่ผิดตำแหน่ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สามารถกลับมาได้ มันจึงเป็นเกมที่ยากเสมอในการเจอกับคลายวอลเกอร์ เวสต์แฮมเดินหน้าคว้าตัวกองกลางแมนยูแทนดิแคนไรท์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเจรจากับแมนยูเพื่อเซ็นสัญญากับสกอตต์แม็กโทมิเน่ ต้องการหาตัวแทนดิแคนไรท์ที่ย้ายไปอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 105 ล้านปอนด์ โดยแม็กโทมิเน่ยังมีสัญญาอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงปี 2025 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีสกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษรายงานว่าเวสต์แฮมกำลังเจรจากับแมนยูเพื่อเซ็นสัญญากับแม็กโทมิเน่เพื่อต้องการทดแทนดิแคนไรท์ที่ย้ายไปอาร์เซนอล ล่าสุดมีการระบุว่าพวกเขาได้ติดต่อหาแมนยูอย่างเป็นทางการแล้ว เพื่อถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์